<laughs> อัดรอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย เมื่อกี้ฝนตกและพี่ NVIDIA Experience นะครับ ตัดเสียงผมจนเสียงฟังยาก ก็เลยต้องมาอัดรอบที่ 4 แล้ว โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องThe Humnoyนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการไก่กาเล่นยูทูบเบอร์ได้เล่นเกมได้กากที่สุด ในประเทศไทยครับผม เสียงอาจจะเพี้ยนหน่อยเพราะว่าเสียงรบกวนเยอะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไป และตอนที่ผมอัดนั้นก็ฝนตกอย่างดีเลย แต่พออัดเสร็จปุ๊บฝนก็หยุดตกทันที สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับทุกคน สุดยอดไปเลยเสียงผมตอนนี้ก็เพี้ยนอ่ะ <laughs> และจำได้ไหมครับจาก EP ที่แล้วที่เราได้ทำการไปหาไปลงเหมืองไปลงดันครับผมนะเพื่อที่จะทำขั้นตอนแรกในการเพิ่มจำนวนประชากรของเรานั่นเองครับผมนะเพิ่มจำนวนชาวครับ <coughs> เพิ่มจำนวนชาว HN ครับผมนะเราคำน้อยแหละเดี๋ยวจาก EP ที่แล้วครับผมนะเราได้ทำการไปหาทรัพยากรจากทาง biome Badlands ครับผมนะและในตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ biome jungle ครับผมนะซึ่งที่อยู่ติดกับเมืองสวรรณาครับผมนะและเราก็จะเอานำการทำการขยายเมืองมาทางนี้แหละ ก็คือขยายเมืองสวรรณามาทางนี้แหละจาก jungle เป็นเป้าหมายแรกนะเป็นก้าวแรกของเรานั่นเองครับเพราะผมจะขยายไปทั่วแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาว villager จะมีชุดแบบไหนอะไรยังไงบ้างถ้าจำผิดก็จะมีชุดแหละแต่พวกสวรรณาก็ยังมีชุดเลยไอ้พวก ชาว jungle ก็คงจะมีแหละมั้งและขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนในคลิปนี้ครับผมนะซึ่งก็คือการจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะรองรับ ความเจริญครับผมนะซึ่งนี่ครับผมนะ ออกปีเดียวนี่ครับผมนี่คือบ้านผู้ใหญ่บ้าน <laughs> โคตรกิเลเลยแต่ผมอยากจะให้เห็นเวอร์ชันแรกมากเลยนะดูบาทชาติมากกว่านี้และใช่ถ้าสำหรับคนปกติแล้วก็จะคิดว่านี่คือบ้านหลังเดียว นะ แต่ถ้าสำหรับวิลเลเจอร์แล้วเป็นบ้านสองหลังครับผมอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับผมซึ่งมันคือบ้าน บ้านที่มีใต้ถุนครับเป็นบ้านสมัยก่อนแหละของคนไทยฮะประมาณนี้แหละตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวจะหาอะไรมาวางตอนวางเฟอร์นิเจอร์ตอนนี้ขอรีวิวก่อนเพราะว่าทำไปแล้วนะแต่ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะผมนะตอนนี้หมดเวลาแล้วกูทำไปชั่วโมงและ OBS มันดันอะไรไม่รู้เขาลงไม่ได้อะไรตรงนี้ก็คือประภาคารเห็นไหมประภาคารหัวโล้น ยังทำอะไรพิเศษครับผมนะทำโครงร่างไปแล้วก็ 40% แล้วนะอันนี้ก็ทำพื้นไว้สำหรับให้คนมานอนนะผมนะแต่ก็ยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเจ็ดฐานนะแต่ความสวยงามก็จะเริ่มมาจากที่ข้างบนนี้ผมนะแสงเริ่มมาแล้วชอบตรงวิธีมีแสงนี่แหละสุดยอดจริงๆว้าว เป็นไงโอ้โห สุดยอดจริงๆเอาละตรงนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเอ้ยอะไรเนี่ยแหมปุ่มนี้ก็อยู่ไกลเบอร์จริงๆไอ้จำนวนประมาณ2ชั่วโมงกว่าที่มันเสียเวลาไปก็คือเสียเวลาไปกับการถางป่า jungle นะมันถางยากมากถ้าใครเคยถางดี ก็จะรู้ดีผมไม่ขอพูดอธิบายเยอะแล้วกันนะจะใช้เวลาจริง แล้วผมได้ทำการลง mod ขุดต้นไม้ขุดแบบขุดต้นขุดแค่ตอเดียวว่าลงมาทั้งหมดด้วย แต่ก็นะทำ jungle แล้วก็ดูจะไม่เป็นผลเท่าไหร่เพราะว่ามันมีต้นที่อยู่บนพื้นด้วยผมลืมอันนี้ออกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบจุดชมวิวนะว่าค่อนข้างสวยอยู่แต่ผมนั้นงงอยู่ว่าผมจะเอาไอ้บล็อกไม้นี่ขวางทำไม โอ้มันขวางนี่ก็ขวางโอ้โหสุดยอดจริงๆ ตรงนี้ก็จะชมวิวนิดนึงแล้วก็ ตรงนี้ถือว่าสวยมากผมชอบนะตรงนี้สวยจริงๆ ก็สวยอยู่อ้าวทำไมตรงนี้มันมีที่กันผมน่าจะทำเพิ่มเลยนะเดี๋ยวทำเพิ่มแล้วกันไม่มีอยู่ไหมไม่มีแล้วต้องไปขุดจากตรงโน้นตอนนี้มีเวลาอยู่ไหมตอนนี้มีเวลาอยู่โอเคก็ทำให้อยู่ แล้วตรงนี้ก็แบบทำไม้แบบคือต้องการ jungle แบบคนป่านะในอารมณ์แบบคนป่าหน่อยนะ ก็เลยไม่ได้ประมาณนี้แหละก็โอเคก้าวแรกของ การเป็น วิศวกรอันเกรียงไกร วิศวกรอันโต้รุ่งอย่างหนักไม่หลับไม่ได้นอน อัดเกมไป5ชั่วโมง ตัดเกมไปอีกเท่าไหร่ตัดคลิปไปอีกสัก10ชั่วโมงจะดีไหมไหนจะ export คลิป render คลิปแล้วเอาคลิปไปลงอีก ไม่ต้องนอนโต้รุ่งกันไปเลยครับทุกๆคน ไอ้ตรงนี้ผม ปล่อยไว้ละกันเพราะว่ามันเป็นมุมที่เห็นไม้ birch ซึ่งผมไม่ชอบมัน ผมก็เลยใช้ไอ้ไม้นี่แหละ ไม้รั้วกั้นใช่ผมชอบมากเลยไม้ใหม่ในเวอร์ชัน 1.20 เนี่ยคือไม้ใหม่มันมีอะไรบ้างไม่รู้แหละแต่ถ้าใครรู้ก็สามารถบอกได้นะครับหรือว่าจะให้ผมหาก็สามารถพิมพ์ที่คอมเมนต์กับผมนะได้เลยครับผมนะผม <laughs> ไม่กัดหรอก คือผมจะขอชมเลยว่าไม้ไผ่เนี่ยส่วนตัวผมชอบมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวไม้ที่แปรรูปแล้วไม้ที่เมามัดรวมกันหรือว่าจะเป็นไม้ไผ่ หรือแม้แต่ไอ้รั้วเวเนี่ยหรือประตูเนี่ยสวยสแลบก็สวย สวยจริงสวยจัง คือสวยแล้วคือเราแบบตอนแรกอะไม้ไผ่คือแบบดูไม่จำเป็นเลยอะคือตอนแรกผมที่กะสะสมมาก็คือจะเอาไว้เป็นแค่แบบ แค่เชื้อเพลิงนะแค่เชื้อเพลิงเท่านั้นแหละแต่ตอนนี้คือแบบ สวยขนาดนี้เอาทำอย่างอื่นได้ละ โอ้ยหัวบัง โอเคดีจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับผมนะอันนี้ก็ยังไม่ใส่พื้นเลยปะโถย โอเคดีเลยผมจะพาไปดูไอ้มุม ที่สวยมากของใต้ถุนบ้านแต่เดี๋ยวรอ มันเย็นก่อน โอ้สวัสดีครับโอ้โหแสงสวยงามมากหันทางนี้สิก็ไม่สวยทางนี้สวยกว่าย้อนแสงในสุดยอด สวยจริงๆนะครับผม เว้ยผมลืมเอาไม้ออก <laughs> ไอ้ไม้อะไรวะไอ้ไม้ ไอ้กานิเซียอะไรวะผมลืมชื่อมันผมลืมก็ อาคาเซียป่ะ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่แหละไอ้ไม้นั่นผมลืมเอาออกนอนนอน นี่ครับผมนะเดี๋ยวจะรอกันดีมาแล้ว เปิดมุมมอง cinematic ด้วย เป็นไม้ที่เงาที่สุดที่ผมเคยเกิดมาเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไม้ที่งดงามและเงาขนาดนี้ เงากว่านี้ก็กระจกแล้วล่ะ ว้าว สักพักอัดมาเสียงกล้องอีกฟังยาก อัดมาอีก <laughs> โอเคผมนะ แต่อัดมา3รอบผมเพิ่งเห็นนะว่าผมลืมทำไอ้นั่นน่ะ ทำอะไรนะผมลืมเลย ผมทำอะไรวะ ชิบหายแล้วผมจะทำอะไรวะคุณดูอ๋อผมจะทำไอ้ตรงทางกั้นบันไดเพิ่ม เออใช่ จะไปเองทำไมล่ะในเมื่อเรามีวัดเดอะดาว ดาว ดาวโนเรือ โอ้ วัดดูโอ้โหโจมตีแบบไร้แรงโน้มถ่วง สุดยอดมาก นี่ เร็วเข้า แมวเกิดอีกแล้วแมวเกิด2ตัวเลยคราวนี้ เฮ้ยแพนด้าเหรอเฮ้ยเออเดินไม่เจอนาน โอ้โหเอากระโดดใส่อีกจามเหรอ สวัสดีครับ ขอไม้หน่อยนะ แบ่งปันกันหน่อยแล้วกัน โอ้กระโดดอีกแล้ว โอ้มีคนอ๋อมีตัวเล็กจามแล้วก็กระโดดตามกัน กระโดดทำไม เออตกใจไปไหมหรือว่าไง อ่ะเพิ่มจำนวนหน่อยแล้วกัน โอเคน่าจะพอแหละจริงผมก็จะเพิ่มแค่บล็อก2บล็อกเองเอาไปทำไมได้เยอะแยะวะ นั่นสิโอ้โหจะไปเกือบ เฮ้ยถึง สวย เรือผมจอดอยู่ไหนอะ โอ้ยอีกบัวเวนหัวใจหายใจอย่าง ทำอะไรอะ โกรธอะไรเป็นลงกับต้นไม้อะ อ๋อเกาหลัง ใช่ไหมเกาหลัง อ๋อชื่อต้นไม้เกาหลังนี่เอง พี่ดาวผมหายวะ มันไปเรียกพวกมาหรือเปล่าเฮ้ยแมวเกิดอีกแล้ว แมวเกิดอีกแล้วว่ะ ตอนแรกก็มีนะทุกคนเห็นไหม อันนี้มันมีมาเฉยเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยว EP หน้าทุกคนเดี๋ยวก็ได้เห็นว่ามันหายไปแน่นอนเอาละ มาใส่บล็อก ดูซิได้เยอะไหมนี่คือดีครับบล็อกมาครับผม เฮ้ยต้องกดชิปด้วยลืมโทษทีได้มาแค่7แล้วก็เอามาแปลง เป็นอันนี้ได้แล้วก็สามารถแปลงเป็นแบบนี้หรือสแลบหรือประตูได้หมดแต่ผมไม่ได้ต้องการในตอนนี้ผมต้องการแบบเป็นบล็อกธรรมดานี่แหละ เป็นมัดรวมอ่ะเพราะว่าผมจะไปต่อกับบันไดไง ไม่ต้องห่วงทุกคนจะเห็นภาพแบบ ภาพ footage สวยๆของบ้านของหมู่บ้านแห่งนี้เอ้ยเดี๋ยวได้เห็นนะผมแต่ตอนนั้นมันยังไม่สวยยังไม่เสร็จอ๋อตรงนี้ผมยังไม่ขุดออกเลยไอ้พวกนั้นนะ ไอ้นี่จะขุดออกทำไมเนี่ย โง่อีกแล้ว เรียบร้อยครับผมแต่ว่าชาวบ้านคงไม่ฉลาดพอกระโดดลงไปหรอกนะชุดชละชาวบ้าน เอาละผมขอเอาไม้ออกหน่อย โอ้โหมีอีกเหรอโอ้โห ไม่ต้องห่วงว่าจะลงไง ผมมันเจ้าป่า โอ้โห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 โอเคก็ผมนะ ไปงั้นเราเริ่มอันนี้เลยดีกว่า ใส่เฟอร์นิเจอร์ผมว่าผมจะใส่อะไรนะที่นอนก่อนแล้วก็ ผมว่าเอ้ยที่ผมลง mod อะที่มันมีเฟอร์นิเจอร์ผมว่าน่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้ามาอยู่แต่ไม่แน่ใจเพราะว่า